เกะกับลูกเป็นบ้าครับ
อ๋อ
บ่แม่นเรื่องของเจ้าของ
มันไม่ใช่เรื่องของเธอเลย เปิดไล่เลยเด้
เป็นโรคบ้าคิดนำคนอื่น
ไม่แน่ทุกคนล่ะทำไมวะ เธอก็จะเห็น เล่านั่น
บ่เห็นเด็กน้อยคันบ่เห็นเด็กน้อยบ่ปานใด
ลูกแล้วมาโดนนะ อืม อ๋อมันมากินเตี๋ย
อืมบ่กินข้าวเช้าจักเทื่อ
อืม
พู้นแหล้วบักบ่ายสามพู้นแหล้ว
น้ำผ้าเจ้าของเจ็บป่วยยังบอก
อืม
มันกินหอมใช่
เอื้อยกับแม่บอกว่า
นะหมอจำคง อืม
โซตอนปลาแดก
ฮะ
โซตอนปลาแดกนำ
อืม <laughs> แซ่บแซ่บแซ่บ ตอนไปแดกปลากระดีกระปุกละจักบาทนั่ง
ร้อยห้าสิบ
สีกปลาแดกเด้อพี่น้องกระปุกละร้อยห้าสิบนะคะ สีกก่อน ตำบักหุ่งนี่ก็หวังว่าสิสีกปลาแดกนั่นล่ะ
ขาวๆอวบๆ
อืมหอม หอมดี
มันแซ่บ
อืมจ้าพี่น้อง มาเด้อสีกปลาแดกเด้อ ตำบักหุ่งก็แซ่บ ตำบักหุ่งก็แซ่บ
แม่เพิ่นแม่นท่าลูกสาวตื่นก่อนบ่
ใครบ่แซ่บก็แซ่บฮะ
แม่เพิ่นบ่แม่นท่าลูกสาวตื่นบ่
อืม บ่ตื่นง่ายดอกอื้อหืออยู่ อื้อหือจากลูกมันอยู่
ให้สรุปมานำบ่
มีงานจังซี่หั่นเอาเลย ชอบครับพี่น้อง ใส่ตำบักหุ่งก็แซ่บ ข่อยเป็นคนตำบักหุ่งบ่นั่นเด้อ คันบ่ได้ปรุงปลาแดกอ่ะ อืมบ่ได้ปรุงยาก หอม
เด็กน้อยสมัยนี้คันปลาแดกบ่ปรุงตำบ่เป็นดอก
หอม กระปุกละร้อยห้าสิบเด้อ ปลาแดกปลากะดี ยายอ้วนบักจอย ตายายอ้วนบักจอย จอยกินบ่เป็นหรอกแต่ว่าข่อยกินเป็นอยู่ปลาแดก
เฮ้ยมันก็สิคือกัน
เตี้ย
สิว่าสิบ่เป็น
ข้าวเช้าเที่ยง เราสิเก็บเฮียนเพราะว่า หก มื้ออื่นบ้านสิต้อนรับ ผู้บริหารหมอลำวงเจริญบันเทิงศิลป์ มื้ออื่น
เฮากินข้าวแลงกับสิทันมาฮอด
หึ
เฮากินข้าวแลงกับทันมาฮอด
เราก็หูจักมันอยู่เนาะต้องใส่มันเอง
อยากแบบทุเรียนเลย
อยากให้มันไปเรื่อยนั่นแหละ ฮะ
อยากทุเรียน
เออ เฮ็ดเวียกสักก่อนฉันให้กินด้วย ก็ไปเฮ็ดเวียกก็มาให้กิน
ห้องห่างหลายมื้อนะ
จะไม่ต้องว่าเฮา ต้องร่วมแม่ ต้องเฮ็ดเวียกซอยฉันเดี๋ยวฉันจัดการให้
พาไปซื้อก็กินคือเก่าค่ะ
อ่ามันเป็นเรื่องอนาคต อืม ตำหูแซ่บครับพี่น้อง
มีคนอยู่บ่
ฮะ
มีคนอยู่
นี่เนาะสามสิบคนคน อืม
อ๋อบางคนเขาอยู่
อืมหมดต้นก็ลุกมาเบิ่งแล้ว มาต้นยิงเขาต้น ตำปลาแดกตอน พ่อของดีเก็บไว้ให้แน่ <laughs> มาถิ่มของดีไว้ห้อง
ผู้ใด
ต้น
มันมาของตัวเอง
อ๋อ
อืม
ช่วงงานวงคนเดียว
อืม
มานอนนี่ เพราะว่ามันไปนอนเฮียนนอนนอนในห้อง อ่ะมันบ่ค่อยบ่ค่อยมีคนเก็บ
ห้องน้ำต้นฉันนั่น ฉันเอาอันน้ำยาอันนั้น ลาบซุมื้อซุมื้อ ลาบชักโครกไว้มันเริ่มกัดออกละ
นะ
ชักโครกอะ
บ่
จากคราบฝังลึกดำๆที่ถูบ่ออก สิเบิดละเหลือเป็นเส้นสองเส้น
อืม
แล้ว อาบน้ำมันก็สิ เทไว้ มันก็กัดออกมันกัดเลยเด้อืม
บ่ มันก็ปาดเตือนมันบอกว่า ล้างห้องน้ำไม่ใส่ผงซักผ้าบ่ให้ใส่ บ่ให้ใส่อัน นี่นะแนวเขาใส่นะ ว่า
อันนี้มันฝังลึกไงปกติมัน บ่ออกคันบ่แม่นเป็ด
ฉันไม่ค่อยได้ล้างเออฉันจ้างใส่แต่ผู้อื่น นี่ฉันก็เอิ้นน้องให้มาเสียซอยห้องมึง งานเฮ็ดงานดีเจ็บเพิ่น
อือ
ไม่ยอมมอมสอนมาดี แซ่บค่ะมาเลยเงือพ่นมาดามกบ
เราเป็นตาเนียบอยู่
อืม ที่กี้อยู่น้ำแม่มอมแม่มอมเนี่ยเป็น
เบิ่งเรือนเราติล่ะเขามีขาย
อืมขายลูกขายขาย นี่มอมเอากี่อยู่น้ำแม่มอมแล้วสอน การทำความสะอาดการ นี่มอมเนี่ยไปเกิงนะ
อืม
มาสอน เพื่อนก็เลยมาจากเราความเป็นบ้านในเรือนมาจากเรา
เหลือบ่หลายกระปุกเด้อ สิบ่สิบ่เอามาแล้วมันหนักค่าส่ง
ทักไปเนี่ยล่ะหาลืมมันจะช่วยเด้อ เขายังบ่คือหมู่
อิหยัง
จะเงาะจะเหมาส้มตำ
แม่นบ่เหมาก็ไปทวงเลยเด้อเดี๋ยวเว้าแล้ว
อืม
<laughs> โทรไปทวงเลยเด้อ
อืมโทรไปช่วง อืมสิได้ขายก็สิลืม
ได้ลั่นวาจาออกแล้ว
ก็สิลืมขึ้นแม่ ไปสั่งน้ำเงินไม่กินโอ้ยเป็น
เขา
บัดนี้บ่ได้เสียของได้เสียเงินเด้ถือถือว่ารักบ่รักษาคำเว้า
เขาไล่ ยามคืนบ่
ฮะ
เขาไล่ยามคืนบ่
อาสิข้าวแรงแล้ว
แต่คนหันใจคนบอก
เมื่อเนี่ย
หันใจคนบอกให้ไปแก้เฉยๆบ่เห็น
งานเพิ่นงานเพิ่น ห้ามเว้าเพื่อนผู้ใด
เพื่อคุณเขาเรียกค่ะ
<laughs> หืม ทอดเนื้อ บ่สมตำหุ่งบ่สม
มื้อนั้นแม่เพิ่นตำแซ่บแต่ว่าส้ม
อืม อืม
ยังได้สิเป็นหยังคะ
กินแบบบ้านนอกก็ อืม
อืม
ฉันนั่น ฉันบอกให้มันซื้อกาแฟถุงเดียว
อืม
เพราะว่าของพวกเธอบ้านตื่นฮะ
มา บ่บ่กิน เมื่อวานเผลอดูดไปละ เผลอดูดช็อกโกแลตไปคำสองคำพอหายอยาก
กินหอดแม่แล้วจ้าโอ้น้อยน้อย เนื้อเดียวเลยจังเลยเอาอะไรก็กินเที่ย อันนี้ก็เบิดเนาะ
บ่มีขายจ้ะมันขายแต่ปลาแดก
ผู้ใดอยากได้ก็สั่งออเดอร์ได้เด้อเนื้อแดดเดียว เสียให้ เอาแม่นตัวเมื่อก่อนแม่เฮ็ดเฮ็ดขายเด้อ
เฮ็ดไปขายดี
อืม เห็นว่าเขาเจ้า ธุรกิจเขาเจ้าลอยล้านเขาเจ้าเฮ็ด ทอดเนื้อขายทอดทอดหมู
แต่ว่าตอนเนี้ย บ่ซื้อเนื้อ เขาบ่
อืม
รอเขาจ้างงานก่อนซื้อ
รออเดอร์สิ มันจะบ่เฮ็ดให้มันของค้างแหม มันของค้างแล้วมันสิรสชาติบ่แซ่บ
บ่หมายถึงว่ารอร้านเนื้อจ้างงานไหม
อืม เออ
<laughs> เขาถึงก็สิซื้อร้านอื่น
มา
เดี๋ยวกาแฟร้านนี้
นมภูเขาครับ นั่นตำก็อยู่ก็อยู่
อ๋อมึงมากินเถอะ
โอ้ยลืมชื่อของเจ้าของจังเลย
มากินน้ำตัวเนี่ย ว่ามากินข้าวมันไก่
โอ้ครับ
เอามาเข้ามา
โอ้ยนะ
อืมอืมกาแฟกูเนี่ย หัวเชื่อม เหรอ <laughs> กูตำกับเกียบแซ่บอยู่ดอกไม่กินรส
บ่กล้าว่าแซ่บ
ออกตัวนะย่านย่านเขาว่าเขาขังเขาขัง
กวด
เอาไก่ย่างออกมา กินมา
เจ้าแม่แม่เจ้าแม่กู
ฮะ
ป๊าดเราก็เห็นมึงจับไม่กวาดเลย
ไอ้ครับกินเขาครับ
ปาดกันกูมึงมาอยู่กูหอแต่มึงเห็นมึงจับไม่กวดนี่ละหำเอ้ย มาได้กินข้าวบักแล้ว มึงหัวจะกวนบักแท้ บักจอย มันกวดเฮียน มันตื่นมากวดเฮียน
มีแต่แหกละกวดบอกบ่อยากอาย
เบิดแล้วจีเงินหาร้อยอ่ะ
โอ้เดี๋ยวครับ
อืมมึงต้องทอนหน้าแล้ว มึงอยากหยังมึงต้องขอกู เมื่อไหร่กูใจดีกูสิให้ ไปได้มันหาร้อยเลย
อยู่ในนี้มีตังค์ผมอยู่ประมาณร้อยเศร้า
อืม โอเค
เบิดไปเงินเมื่อคืน
งั้นมันขึ้นแบบไป
ขึ้น ผมยังว่าบ่ทันได้จ่ายอยู่ครับ
เตี๋ย
เขายังใส่เบิด
มันต้องให้มันขอ มันให้มันเอา เอามันใส่เงินบ่หมอความ อืม โอเค ถือไว้หยอดกระปุกมันจะหยอดกระปุกไว้ใต้ น้ำเดือดร้อน สิได้เอาออกมาใส่เงินหยอดกระปุกกันนะ ห้าบาทสิบบาทมีค่าเบิด แต่กี้กูก็บ่ฮู้ดอก โควิดมากูจังฮู้ค่ามัน เอากิน อืม จบเมื่อวาน บ่มีคนกิน
ยกนี่แม่ ตัวข้างหัวโอ้ย
เดี๋ยวผมเบิ่ง
บ้าตัวนึงอะ
อืม เมื่อวานมาหลายกูเลยคิดพอเนื้อ กินกาแฟกินน้ำก็ตาม ถ้ามันหมดแล้วก็เก็บใส่ขยะกูจะเอา ถังมาว่างอยู่ เปิดคนมันนอก
ต่ำมันสิกลับมาพร้อมเขาบ่
อืม
ต่ำมันสิกลับมาพร้อมเขาบ่
จังแล้ว แล้วจะไปหูน้ำมันเนาะ
บ่ถามบักอัน
เราก็กลับมาอยู่ มาเฮ็ดโน้ตเฮ็ดหยังอยู่นี่แหละว่า
มึงบอกไปเสริมอะไรเตี๋ย
บอกแล้วครับ
เขาสิมาบ่หรอ
เลาเกี่ยวหญ้าอยู่ครับเดี๋ยวคันเลาแล้วแล้วสิลงไปเอิ้นเลาใหม่
บ่
ว่าพ่อใหญ่เงาะสั่งความไว้ว่าต้องสูบออกมันเบิด
ฮะ
พ่อใหญ่เงาะสั่งความไว้ว่าต้องสูบน้ำออกมันเบิดครับมันจั่งสิได้ดำ
มาเพชรกินข้าว เป็นสวยๆ เป็นไหนหลอกคาราโอเกะมันขึ้นน่ะวันบ่ จุ่มพวกแม่ไปลุยขี้ตม ไปลุยขี้ตม
อ้ายเลาก็อยากเข้าก็
เอามากินหรอกเอามา
อืม
อืม
หามัน ก็มึงหิวกูจะหอยไว้นี่ก็มึงหิวก็มันบ่ทันนั่นมึงก็มากินเลยเด้อ
ครับ
หามันมาย่างก็แต่ว่ากูกิน
ไปแล้ว
ม่วนอยู่จ้าพะนะ พวกมอบแม่ไปลุยขี้ตมอยู่สุรินทร์ ฝนตกแห้งแม่ละย่านย่านฟ้า
ขึ้นเนาะโอ้แห้งอีหลี
ฟ้าก็ฮ้องเต็มต่ำเต็มต่ำ ตกมันขึ้นฝนตกน้องผู้ซอยอาคม ดีงุน อันไหนมันเหลือมึงก็ให้ลูกมึงอันนี้ก็กินบ่เบิดเทถิ่มล่างไว้เลยลูกเด้ออย่าเก็บใส่นั่นไว้ บ่ต้องเก็บไว้ พากันฮอดร้อยเอ็ดเกือบตีสองเมื่อคืนน้ำฮอดตีใดเพชรโอ้อันนั้นอันน้อง
สอง สองครึ่ง
ตีสองครึ่ง สวัสดีสุขุสุขคนค่ะ มื้ออื่นนี่เนาะพวกเธอสิเมื่อแม่นบ่
มื้ออื่น
อืม เพราะว่ามันมามันก็สินอนก่อนเนาะเขาสิเลิก
อืม
ประมาณหกทุ่มอยู่แม่นบ่ ไลฟ์สดอ่ะ
ประมาณนี้
อืม ซั่วสิออกจากกันได้ก็ตีสอง <laughs>
วันที่หก เราไปอุดร
นั่นคิวไว้แล้วแม่นบ่ เออ <laughs> ขอโทษเด้อเสียมารยาทลืมข้าว ว่าอาบน้ำเด้แต่ว่าล้างหน้าแล้ว ว่าสิทำความสะอาดอยู่ก็เลยบ่อาบ ในห้องแม่นบ่ขี้มีแต่ขี้กับแก
นั่นแหล้วเลยเขาไป
สกปรกสกปรก สิเอาผ้าไปซักอยู่สิเอาผ้าไปถิ่มไว้ร้านน่ะ นั่นอยู่ อ่า แซ่บแซ่บแซ่บ เมื่อคืนไปล่ำก็ได้ราคาล้างแอร์พอดี <laughs> สารคามมือร้อยเอ็ดนี่ขอนแก่นเนี่ยดูดน้ำแข็งกันแท้ เพราะว่าถ้าดูดน้ำแข็งกัดน้ำแข็งกลมๆแหละ สารคามร้อยเอ็ดขอนแก่น สารคามร้อยเอ็ดขอนแก่นกาฬสินธุ์ <laughs> ว่าบาปหมู่เฮาเนาะ อิ่มแล้วเตี่ย
ครับ
คันอิ่มแล้วเอานี่ไปเทเทถิ่มเลย นี่เอานี่อันนี้เอาอันนี้เอาให้หมานี่ลูก ได้บ่นั่นเดี๋ยวเดี๋ยว แบ่งให้มันกินน้ำ นี่ นี่ นี่เอาเอาให้มัน อันนี้จงไว้คนกิน นี่ เออ บักอันนี้สิมากินบ่
โอ้ย พอละ
เออ
เสียมาบ่
เอาก็เอาไว้ให้บักอันนี้นะกินน้ำหามันหิวบ่ต้องให้มันดอกเนาะมันมึงมีแนวกินให้หมาบ่
บ่มีได้แม่
แม่นแต่โจรแท้
นั่นล่ะเอา เออนั่นล่ะเอาผม
นี่ เอานี่เอาให้หมาเอาแบ่งกันแบ่งให้มันเด้ออันนี้เทถิ่ม
เอาไปไว้ไส
แบ่ง เอ่อ มันมีถุงมานั่งถุงหอยไว้เพราะว่า ในเฮียนมันกับมันสิพ่นนั่นบ่
อันนี้เอานี่ผมไว้
แบบใดเอาลองเฮ็ดเบิ่ง
เอาไปไว้ในเฮือนเอานี่ผมไว้
เออ
อุ้ย คิดพ้อพอดีว่าพ่อใหญ่เงาะเอาแนวให้หมากินแล้ว เลาบอกอยู่ครับ
บ่ อืม
เลาบอกอยู่
มันมา
ว้าย
ห่วยกลัวเขาสิมากับมือแรงอีกไหม เอาอีกมือแรงอะ
เอามึงอย่าเอาเฮ็ดจังซี่ปะตำบักหุ่งมันบ่กินได้หมาน่ะ เออมึงอย่าเอาไปจังซั่นเออเอาบักหุ่งเอาเทเทียมเออไม่ใช่เอาไปให้หมาได้ลูกตำบักหุ่งมันบ่กินมันก็สิเผ็ดตัวนั้นมันก็เฮ็ดบาปมันโพดดอก เออ
มาว่าเห็นรถตุ๊ก
เออก็สิให้กูกินบักพริกว่านี่แม่มันว่า กูเห็นแตะสูเราเอาปนเอาหยังเทใส่หมาพะนะ มันมาสิกินเนาะหมาปนเนาะแม่นบ่พี่น้อง เออ เห็นว่าข่อยจิตใจบ่อ่อนโยนข่อยก็เข้าใจมันอยู่เด้เอานี่ไปห้อยไว้แต่กินมึงหามึงหิวเนี่ยลูกเอา
ครับ
เออ
แล้วผมเมียนอีกแล้ว
ฮะ
แล้วผมเมียน
เอาติ๊บเขาไว้ไว้ในเฮือนน้ำกันสั่นหมามันเสียนนั่น
ได้ครับ
เออหมาหมามันเสียนคาบไปกินมันสิได้กิน
ครับผม
เนี่ยติ๊บเขานะเอาเข้าไปในเฮือนสองอันเนี่ยลูก แล้วแล้ว มันรอดกินอยู่ไอ้ พูดน่ะ มันถามมึงเด้นี่บอล ที่น้ำก้นเขาไปหยังอะนะที่น้ำก้นเขาไปหยัง จะตามหลังเขาไปทำไม